แล้ว ขาแข็งลุกไม่ไหวแล้ว ไปก่อนนะครับ มีกล้องไหมครับขอถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยได้ไหม เพื่อนไม่เชื่อว่าเจอผี
จัดเต็นท์แล้วชวนกูคุยเนียนเลยนะ
เฮ้ย
ห้ามผมอยากให้มันโดนโฉบไปเลยจบ
นี่คือจะฆ่าก่อน
กูเลยจะ
นี่พี่ผมบอกให้เลยนะตัวเนี้ยตัวสุดท้ายละ
บ้าปะวะ
อะไรอะพี่
ผมไม่ได้ดื่มเจงครูฟุก
ครูสุกอุ้ยมาฟุกอะไรแล้ว ต้องเจออย่างนี้
เอางี้ถ้าไม่มีอะไรผมไปแล้วครับครูฟุกสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
โอ๊ย โดนอะไรวะอยู่ๆก็แสบแขนล่ะเพิ่งต่อยหรือเปล่าครับครู
เพิ่งต่อยอะไรครูเพิ่งตีเธอเมื่อกี้
เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ไม่สบายปะเนี่ย
โอ้ทำไงดี What do I do รู้ใช่ไหมว่าชอบเธออยู่ ถ้าฉันเริ่มกันถ้าฉันรู้กันเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะแบบว่าอยากให้เป็นสิ่งนั้น You and me let's get it done ไงเอายังไงรอเธอเจอไอ้นั่นนะ Oh ว่ายังไงเอายังไงแล้วเธอเจอไอ้นั่นนะ Oh ทำไงดี What do I do
ปันปันใช่ไหมครับเนี่ย
ใหญ่จังเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่เหรอ
ไม่ได้แล้วนะ
แต่ไม่รอด้วยเลยฮัลโหลงูเหรอ งูอยู่ไหนนี่โทรศัพท์
ไม่รู้ไม่รู้
อาหารไม่ย่อยฮะ
ใช่ช่วงนี้แบบท้องอืดนะครับคุณหมอ
อาหารไม่ย่อยจริงๆยังไงคะแม่ ข้าวไม่ย่อยจริงๆด้วยโอ้โหมาเรียงเม็ดสวยเลยคุณหมอโอ้ยลูก
ละครคุณธรรมทุกวันพุธ 3 ทุ่มครึ่งเจอกันหาแน่ ซันสุ present XOXO Multiverse Concert ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Event Pop
เพราะรักมากมากเธอจึงกลับมา
ก็ฉันนี่แหละ อีนากแห่งทุ่งพระโขนง
เมื่อรักกันในชาติที่แล้วไม่ได้ นางนาคอย่างเธอก็ขอวาร์ปมาหาเขาในชาตินี้
ไอ้มาก เอ็งนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าคริสก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
ขั้น บะจางจ้ะ
ทุ่มหมดหน้าตัก
สวย
ทำหมดทุกทาง เพื่อตกให้เธอมารักกันอีกครั้ง
ถ้าเองกับไอ้มากรักกันภายใน 30 วัน เองก็จะได้อยู่กับไอ้มาก
ยดานรินยาเป็นนางนาคคริสพีรวัตรเป็นไอ้มาก ร่วมด้วยโหน่งชัชชา เท่งเถิดเทิง และมัมจกมก นาครักมากมากมาก 24 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
อ่างล้างหน้าเล็กเกินไปจนวางของไม่ลง จะทำอย่างไรดี
สเปรย์ระงับกลิ่นกายจากดรพงษ์ใช้ง่ายสุดๆเลยค่ะ แค่ฉีดที่ใต้วงแขนสักหน่อย กลิ่นไม่พึงประสงค์ก็หายไปทันทีแถมยังช่วยผิวสว่างขึ้นกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ
มาดูผลิตภัณฑ์กันนะคะ เจเจก็ได้มาจาก Lazada ในราคา 239 บาทเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งสินค้าที่มีคุณภาพต้องมาจากสินค้าของร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ LazMall เท่านั้นนะ นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นสเปรย์แบบนี้นะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่กังวลเรื่องกลิ่นกาย รักแร้ไม่เรียบเนียน จะยกแขนแต่ละทีก็ขาดความมั่นใจ นี่เลย ค่ะเซ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกอ่อนเพลียครับ
ค่ะ
เป็น จำเลือดเบื่ออาหารคลื่นไส้ด้วยครับ
เป็น คลื่นไส้โอเคค่ะ
แล้วก็น้ำหนักลด
น้ำหนักลด ปกติคนไข้ดื่มสุราไหมคะ
ก็มีบ้าง
อ่อนเพลียเป็นจ้ำเลือดเบื่อ หมอเอกคะ
จัด
อาการของคนไข้อะค่ะคือคนไข้มีอาการอ่อนเพลียเป็นจ้ำเลือดเบื่ออาหารคลื่นไส้แล้วก็น้ำหนักลดหนูสันนิษฐานว่าคนไข้เป็นโรคตับแข็งค่ะ
ครับ เก่งมากน้องแก้มนี่เก่งนะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยก็มีสิทธิ์มาแบบเทียบฝีมือกับพี่อาจารย์หมอเอกได้เลยนะ
ค่ะ
อ่ะน้องแก้มรักษาตามอาการเลย
แล้ว จัดการไงอะคะ
เอ้าตับแข็งทำอะไรล่ะคะ
ตับแข็ง
โอ้โหนะเดี๋ยวพี่ไปส่งเอกสารก่อนเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย คนไข้คะทำใจดีๆไว้นะคะ
เฮ้ยแก้ม ทำอะไรอะเอาอะไรมาเวฟกินในห้องเนี่ยเอาของมากินในนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ค่ะคือคนไข้เขาตับแข็งไงคะหนูก็เลยจะมาเวฟให้มันอ่อนลง
อ๋องั้นเวฟเผื่อพี่ด้วยที่หนึ่งนะเพราะพี่ชอบกินตับทอดกระเทียมมากเลย <laughs> จะบ้าเหรอน้องแก้มเอาตับคนไข้มาเวฟได้ยังไง
ก็ตับมันแข็งไงคะมันจะได้อ่อนลง
ทำอย่างนี้ได้ไง เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไงหมอทำไงดีอะ
เฮ้ย เกิดภาวะแทรกซ้อนหัวใจล้มเหลวน้องแก้ม
หนูต้องทำยังไงคะ
ผ่าตัดสิน้องแก้ม
ผ่าตัด
เนี่ยผมเปิดแผลแล้วคุณแก้ม
นี่ค่ะ
แก้ม แก้ม คุณเอาหัวใจคนไข้ไปไหน
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะหมอ
คุณเอาหัวใจไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็หัวใจคนไข้ล้มเหลวก็เลยไปฟีดมาไงคะฟีดมาไงคะ
ดีของเหลวๆพอไปฟีดให้มันกลับมาแข็งใหม่นะมันจะได้ไม่เหลวอีกต่อไปเยี่ยมมากเลยน้องแก้มโอ้ยคุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยรีบใส่กลับเข้าไปเลย หอบเลยโอ้มือเก่งเหลือเกินนะใส่แป๊บเดียวหอบแล้ว
คนไข้หอบค่ะหมอ
หอบอาการหอบแบบนี้หลังจากใส่หัวใจเข้าไปน่าจะเป็นเพราะน้ำท่วมปอด
ได้ค่ะจะรู้จัดการ
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเลยผมว่าคุณไม่ต้องแล้วไม่รู้คุณจบจากที่ไหนมารักษามั่วไปหมดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจัดการเองคุณดูคนไข้ไว้อย่าให้เขาหยุดหายใจเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหมอ
เห็นไหมเป็นไงคนไข้เนี่ยอาการนิ่งสนิทไปเลยนิ่งสนิทไปเลย
ใช่ค่ะ
พี่บอกแล้วเนี่ยพี่ก็เคยใช้วิธีนี้มาก่อนตอนช่วงน้ำท่วมปี 40 เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า sandbag หรือกระสอบถุงทรายเอามาทับไว้เลยน้ำมันจะไม่ท่วมรั่วไหลเข้ามาถ้ามันยังท่วมอีกนะเดี๋ยวพี่มีดินน้ำมันอีกเดี๋ยวเอามาอุดรับรองสนิทเลย
หนูว่าพี่หมอก็น่าจะเรียนตำราเดียวกับหนูนะคะ
ก็อาจจะใช่นะเอาเป็น
ค่ะขอเดินตรงนี้นะคะ
ได้ครับ
โอ้ยพี่
อะไร
มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยจ้องหนูขนาดนี้
พี่เคยเจอน้องมาก่อนเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า
หนูเพิ่งมาวันแรกค่ะอันนั้นน่าจะแฝดหนูค่ะ